สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันถึงผลไม้ชนิดหนึ่งที่หลายคนคุ้นเคยดีเลยค่ะ อาจจะเห็นปลูกอยู่หน้าบ้านตามความเชื่อที่เขาว่ากันชื่อมะยม จะนำมาซึ่งความนิยมชมชอบ แต่เราจะมาดูกันค่ะว่า นอกจากเรื่องความเชื่อแล้วเนี่ย ผลไม้รสเปรี้ยวจี๊ดลูกเล็ก ๆ นี้ มีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ครับผม
การสำรวจของเราวันนี้มาจากบทความมะยม ประโยชน์เกินคาดและเมนูอร่อยค่ะ เราจะมาแกะดูกันว่า เอะผลไม้พื้นบ้านชนิดนี้ ซ่อนคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็สรรพคุณที่อาจจะทำให้เรา ประหลาดใจไว้อย่างไรบ้าง ซึ่งมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าต่อๆกันมา
ใช่ครับ เราจะมาพิจารณาข้อมูลเหล่านี้กัน ว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับศักยภาพที่แท้จริงของมะยม ซึ่งอาจจะเป็นมากกว่าแค่ผลไม้ที่เราเห็นจนชินตา หรือแค่ส่วนประกอบของความเชื่อเรื่องความเป็นมงคลนะครับ
จริงค่ะเรื่องเชื่องมะยมกับความนิยมชมชอบนี่ก็เป็นเรื่องน่ารักรักๆนะคะ ที่ทำให้คนอยากปลูกกัน แต่พอมาดูข้อมูลจากบทความแล้วต้องบอกว่าเหตุผลที่ควรจะนิยมมะยมจริง ๆ มันอาจจะลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง แต่คุณค่าที่แท้จริงตามหลักวิทยาศาสตร์นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน บทความนี้ชี้ให้เห็นคุณประโยชน์ที่จับต้องได้ของมะยม ซึ่งอาจจะสอดคล้องกับความเชื่อเรื่องความนิยมในแง่ของสุขภาพที่ดีก็ได้นะครับ
โอเค มาแกะดูตรงนี้กันค่ะ บทความบอกว่ามะยมเป็นเหมือนขุมทรัพย์สารอาหารในผลจิ๋วๆเลย มีวิตามินซีที่สูงมาก อันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าสูงจริง
ครับสูงมาก
ๆ แล้วก็มีใยอาหารหรือไฟเบอร์ รวมถึงแคลเซียมกับฟอสฟอรัสด้วย
อือหือ ครบเลย
คือวิตามินซีสูงนี่มันสูงขนาดไหนคะ พอจะเทียบกับผลไม้อื่นๆได้ไหมคะ เพราะเรามักจะนึกถึงส้มหรือฝรั่งมากกว่า
เป็นคำถามที่ดีครับ แม้บทความจะไม่ได้เทียบเป็นตัวเลขชัดเจน แต่การเน้นว่าสูงมากเนี่ย ก็บ่งชี้ว่ามะยมเป็นแหล่งวิตามินซีที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ อาจจะเทียบเคียงหรือสูงกว่าผลไม้ที่เราคุ้นเคยบางชนิดได้ วิตามินซีนี่สำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกันเลย ช่วยป้องกันหวัด
ค่ะ
ส่วนไฟเบอร์ก็เด่นเรื่องช่วยระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ แล้วก็อาจมีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนักด้วยการทำให้อิ่มนานขึ้น
อ๋อค่ะ
ส่วนแคลเซียมกับฟอสฟอรัสก็เป็นคู่หูบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงครับ
แค่นี้ก็ดูน่าสนใจแล้วนะคะสำหรับผลไม้โลกเล็ก ๆ ที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ยังมีอีกครับที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะสารกลุ่มโพลิฟีนอล
โพลีฟีนอล
ครับ สารกลุ่มนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันทำหน้าที่เหมือนแบบว่า กองทัพปกป้องเซลล์เราจากความเสียหายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการหนึ่งที่ทำให้เกิดริ้วรอยความเสื่อมของร่างกายนะครับ พูดง่ายๆ คืออาจช่วยชะลอวัยได้
โห ชะลอวัยเลยเหรอคะ อันนี้เริ่มน่าสนใจกว่าเรื่องความนิยมแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ งานวิจัยหลายชิ้นเชื่อมโยงสารโพลีฟีนอลกับการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายชนิดเลยครับ เช่น โรคเบาหวาน
อือหือ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด
โห
ดังนั้นการที่เราปลูกมะยมหวังให้คนนิยม บางทีมันอาจจะช่วยให้เรามีสุขภาพดีพอที่จะอยู่รับความนิยมนั้นนานๆก็ได้นะครับ ด้วยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระนี่แหละ
โอ้โห เชื่อมโยงได้เห็นภาพเลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่พูดลอยๆว่ามีประโยชน์ แต่มีกลไกทางวิทยาศาสตร์มารองรับ แถมบทความยังอ้างอิงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เรื่องนี้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้นด้วยนี่คะ
ถูกต้องครับ บทความอ้างถึงงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Food Science and Technology ที่พบว่าสารสกัดจากมะยมมีฤทธิ์ต้านจุลชีพ antimicrobial activity
ค่ะ
คือสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียบางชนิดที่ก่อโรคได้ครับ
ต้านจุลชีพ หมายความว่ายังไงคะ มันเหมือนยาปฏิชีวนะเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ถึงกับเป็นยาปฏิชีวนะโดยตรงครับ แต่มันหมายความว่าสารบางอย่างในมะยมเนี่ยมีศักยภาพในการต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรีย ลองนึกภาพว่าผลไม้เล็กๆ ในสวนหลังบ้านเราอาจมีส่วนประกอบที่นำไปสู่การพัฒนาวิธีธรรมชาติ ในการยับยั้งเชื้อ หรือแม้กระทั่งใช้ในการถนอมอาหารได้ในอนาคต ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งมาก
ค่ะ น่าทึ่งจริง
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมอีกเยอะครับ ตรงนี้
ๆ น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แค่ผลไม้เปรี้ยวๆนี่นะ แล้วมีงานวิจัยอื่นอีกไหมคะ ที่บทความพูดถึง
มีครับ น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือมีรายงานการศึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับสารสกัดจากใบมะยม ไม่ใช่แค่ผลนะครับ
อ๋อ ใบเหรอคะ
ครับ พบว่าสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ในการทดลองกับสัตว์ทดลอง ซึ่งจุดนี้ทำให้น่าจับตามองว่าอาจจะเป็นแนวทางเสริมสำหรับผู้ป่วยเบาหวานในอนาคตได้หรือไม่
โห ใบก็มีประโยชน์เหรอคะ อันนี้ไม่เคยรู้เลย คิดว่ากินได้แต่ผลอย่างเดียว
ใช่ครับ พืชหลายชนิดมีส่วนต่างๆ ที่มีสรรพคุณแตกต่างกันไป นอกจากนั้นในมะยมยังมีสารอีกกลุ่มคือ flavonoids
ฟลาโวนอยด์
ครับ ซึ่งก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกประเภทที่มีรายงานว่ามีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ anti-inflammatory ในร่างกาย แล้วก็อาจช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
ฟังดูดีไปหมดเลยค่ะ ทั้งต้านอนุมูลอิสระ ต้านจุลชีพ ลดน้ำตาล ต้านอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกัน คือมะยมดูเป็นผลไม้มหัศจรรย์ไปเลยนะคะ
ต้องย้ำตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับว่าผลการศึกษาเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องลดน้ำตาลในเลือดจากใบ หรือฤทธิ์ต้านจุลชีพต่างๆ เนี่ยยังถือเป็นข้อมูลในขั้นต้น
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นการศึกษาในห้องทดลองหรือในสัตว์ทดลอง การจะสรุปผลและนำมาประยุกต์ใช้อย่างมั่นใจในมนุษย์นั้น ยังจำเป็นต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในคนอีกมากครับ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยจริง ๆ เราควรตระหนักถึงศักยภาพ แต่ก็ต้องไม่ด่วนสรุปจนเกินไปนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือมีแววดี มีศักยภาพที่น่าสนใจ แต่ยังต้องรอการพิสูจน์ในคนต่อไป ทีนี้กลับมาสู่เรื่องใกล้ตัวเราหน่อย แล้วเราจะกินมะยมยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด แต่ก็ปลอดภัยด้วยล่ะคะ บทความมีคำแนะนำไหมคะ
มีคำแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังครับ แน่นอนว่าวิธีที่ได้วิตามินซีเต็มๆเนี่ยคือการกินสด
กินสดๆเลย
แต่ก็อย่างที่รู้กันว่ารสชาติมันเปรี้ยวจัดจ้านมาก บางคนอาจจะชอบ แต่บางคนอาจจะเข็ดฟันไปเลย
ใช่เลยค่ะ เปรี้ยวจงตาหยี แต่นั่นคือได้วิตามินซีเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ความร้อนจะทำลายวิตามินซีไปบางส่วน การกินสดจึงดีที่สุดในแง่นี้ แต่ก็มีวิธีแปรรูปที่ทำให้กินง่ายขึ้น เช่น การนำไปดองเค็ม ดองน้ำเชื่อม หรือทำแช่อิ่ม ซึ่งช่วยลดความเปรี้ยวลงได้มาก
อ๋อค่ะ ดองแช่อิ่ม
แต่ก็ต้องระวังเรื่องปริมาณโซเดียมแล้วก็น้ำตาลที่เพิ่มเข้ามาแทนนะครับ บริโภคแต่พอดี
หรือจะทำเป็นเครื่องดื่ม อย่างน้ำมะยมคั้นสด หรือชามะยมใส่น้ำผึ้งก็น่าจะสดชื่นดีนะคะ
ใช่ครับ เป็นทางเลือกที่ดี แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องใส่ใจคือ มะยมมีความเป็นกรดสูงตามธรรมชาติ
อ้อกรดสูง
ครับ การบริโภคมากเกินไปอาจส่งผลเสียได้ เช่น กรดอาจไปกัดกร่อนสารเคลือบฟันทำให้ฟันผุง่ายขึ้น หรืออาจทำให้รู้สึกไม่สบายท้อง ท้องอืดได้ในบางคน
อ๋อ จริงด้วย ความเปรี้ยวมันก็มาจากกรดนี่เอง
ใช่ครับ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหาร หรือภาวะกรดไหลย้อน ควรบริโภคแต่น้อย หรืออาจต้องหลีกเลี่ยงไปเลย เพราะกรดในมะยมอาจไปกระตุ้นอาการให้กำเริบได้ครับ
แล้วปริมาณที่เหมาะสมล่ะคะ ควรกินแค่ไหนดี
บทความแนะนำว่า หากต้องการกินสดเพื่อรับประโยชน์ โดยเฉพาะวิตามินซี การกินประมาณวันละ 5-6 ผลก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ
5-6 ผล
ครับ ไม่จำเป็นต้องกินเป็นกำๆหรือเป็นกิโลกรัม แค่นี้ก็ได้รับประโยชน์จากสารอาหารต่างๆ โดยไม่เสี่ยงกับผลข้างเคียงจากกรดมากเกินไป
5-6 ผลต่อวันกำลังดีได้ประโยชน์ ไม่เสี่ยงฟันกร่อน ท้องอืด โอเคค่ะ ชัดเจน นอกจากกินเล่น ๆ แล้ว มะยมยังเอาไปทำอาหารได้หลากหลายด้วยใช่ไหมคะ เห็นในบทความมีพูดถึงเมนูด้วย
ถูกต้องครับ รสเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของมะยมทำให้มันเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจในครัวไทย บทความพูดถึงเมนูอย่างมะยมสดจิ้มพริกเกลือ อันนี้คลาสสิกสุด
อืม คลาสสิก
ๆ ปลุกความสดชื่นได้ทันที
อ่านแล้วนึกรสตามเลยค่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดนิด ๆ ตาสว่างเลย
หรือจะนำไปสร้างสรรค์เป็นเมนูอื่น ๆ เช่น ใช้ความเปรี้ยวของมะยมตำเป็นน้ำพริกมะยม ให้รสชาติที่แตกต่างจากน้ำพริกกะปิทั่วไป
น้ำพริกมะยม น่าสนใจ
หรือนำไปใส่ในแกงส้ม อย่างแกงส้มมะยมปลาช่อน ซึ่งให้รสเปรี้ยวที่เข้มข้น หอมเป็นเอกลักษณ์ แทนการใช้มะขามเปียก หรือน้ำส้มสายชูแบบเดิมๆ
น่าลองคำดูนะคะ แกงส้มรสมะยม
และสำหรับคนที่ไม่ชอบรสเปรี้ยวจัด การนำมะยมไปทำมะยมแช่อิ่ม ก็เป็นของว่างที่ให้รสเปรี้ยวอมหวาน กินเพลินๆได้ จะเห็นว่ารสเปรี้ยวของมะยมสามารถนำไปปรับใช้ได้หลากหลายมาก ตั้งแต่ของว่าง เครื่องจิ้ม ไปจนถึงแกงเลยทีเดียวครับ
จริงด้วยค่ะ แสดงว่าคนไทยเราก็รู้จักใช้ประโยชน์จากรสชาติมะยมมานานแล้ว
ใช่ครับ เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่ง แต่ก็มีข้อสังเกตเล็กน้อยว่า กระบวนการปรุงอาหาร โดยเฉพาะการใช้ความร้อนสูงนานๆ เช่น ในการทำแกง อาจทำให้วิตามินซีบางส่วนสลายไปบ้าง
อ๋อค่ะ
แต่แน่นอนว่าเราก็ยังได้รับประโยชน์จากใยอาหาร แร่ธาตุอื่น ๆ รวมถึงรสชาติที่อร่อยเป็นเอกลักษณ์อยู่ดีครับ
ค่ะ ฟังมาทั้งหมดนี้ต้องบอกว่าทึ่งกับเจ้าผลไม้มะยมนี้จริง ๆ สรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าไง ก็หมายความว่ามะยมที่เราเห็นกันจนชินตา ปลูกกันตามความเชื่อเรื่องความนิยมเนี่ย แท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นซุปเปอร์ฟู้ดแฝงตัวที่อัดแน่นไว้ด้วยคุณประโยชน์แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยนะคะ ทั้งวิตามินซีสูงปรี๊ด ไฟเบอร์ สารต้านอนุมูลอิสระที่อาจช่วยชะลอวัย ลดเสี่ยงโรคเรื้อรัง แถมยังมีงานวิจัยชี้ถึงศักยภาพในการต้านจุลชีพ หรือแม้กระทั่งช่วยเรื่องระดับน้ำตาลจากใบอีกด้วย
ถูกต้องครับ เป็นผลไม้พื้นบ้านที่ทรงคุณค่าเกินตัวจริง ๆ แต่หัวใจสำคัญก็คือการบริโภคอย่างพอเหมาะ ไม่มากไป ไม่น้อยไป อย่างที่แนะนำคือราวๆ 5-6 ผลต่อวันสำหรับกินสด
ค่ะ พอเหมาะ
และต้องระวังเรื่องกรด โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร สิ่งที่น่าสนใจคือ เราได้เห็นการบรรจบกันของภูมิปัญญาดั้งเดิม ความเชื่อและข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งยืนยันว่าของดีๆ มีอยู่รอบตัวเราจริง ๆ ครับ
เป็นการผสมผสานที่น่าสนใจมากค่ะ
และจากการพูดคุยกันวันนี้ มันก็จุดประกายคำถามที่น่าสนใจให้คิดต่อยอดได้เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อเราเห็นว่าผลไม้ที่หาง่ายอย่างมะยม ยังมีศักยภาพทางสุขภาพซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ มันทำให้เราน่าคิดไหมว่า อาจจะมีพืชผักพื้นบ้านอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วนรอบตัวเราที่กำลังรอคอยการค้นพบคุณประโยชน์ ทั้งจากมุมมองของภูมิปัญญาท้องถิ่นและการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ เหมือนกับที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับมะยมในวันนี้
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ อาจจะมีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ในพืชผักที่เรามองข้ามไปก็ได้นะคะ
หรืออีกคำถามที่ต่อยอดจากงานวิจัยโดยตรง ถ้าสารสกัดจากใบมะยง แสดงแนวโน้มที่ดีในการศึกษากับสัตว์ทดลองเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดจริง ๆ แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการทำความเข้าใจศักยภาพนี้ในมนุษย์ควรจะเป็นอย่างไร เราต้องออกแบบการศึกษาในคนแบบไหนต้องพิจารณาปัจจัยอะไรบ้าง เพื่อให้สามารถนำความรู้นี้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยที่สุดในอนาคต นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายสำหรับนักวิจัยต่อไปครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ